สวัสดีตอนเช้ากับอุณหภูมิ 4 องศา เดี๋ยววันนี้เราจะไปทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับผม ไปรถไฟฟ้าดีกว่าครับ เช้าวันจันทร์วันทำงานของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่สถานีชินจูกุ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะนั่ง Express Line นะครับ จากชินจูกุไปที่ Kawaguchiko เลยนะครับ เดี๋ยวรถไฟออกประมาณ 8:30 นะครับ นี่อันนี้เป็นบัตร Express Line
Ladies and gentlemen, this is the Kaiji Limited Express bound for Kofu.
ไปเดี๋ยวไปดูตอนรถออกกันอีกที
The Fuji Excursion Limited Express bound
車は鶴文化大学前、下吉田。座席の指定を受けていないお客様と特急券をお持ちでないお客様は。
นู่นครับ เห็นภูเขาไฟฟูจิอยู่ไกลๆ อันนี้เป็นบรรยากาศต่างจังหวัดเขานะครับ มันคือเส้นทางอะไรเนี่ย
ไปไหว้ พระเอ้ยไปไหว้ศาลามุมถ่ายรูปยอดฮิตเขาเรียกอะไรนะ
เจดีย์5ชั้น
ใช่ วันนี้ฟูจิเปิดน่าจะถ่ายแล้วรูปสวย
โอ้เสาโทเรอิต้นมะเริ่มเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปต่อ ให้มันรู้กันไป ออกกำลังกายมาทุกวัน จะไปรอดไหม ไปลุยต่อ โอเค คุ้มกับการวิ่งขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นไปต่อ มีอีกไกลครับ นู่น โอเค ไป ลุย โอเค มาแล้ว ถึงเจดีย์แล้ว ให้ระวังหมี ด้วย มีป้ายเตือนนะครับ แต่หมีน่าจะต้องระวังคน คนเยอะขนาดนี้ ว้าว อ๋อ มีขึ้นไปอีก โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อ ยังไม่ถึงอีก พักก่อน โอเค ยังไม่จบก็ไปต่อ ยังมีไปต่อเรื่อยๆ เมื่อกี้เราพักที่ศาลานี้นะครับ น่าจะเป็นศาลาพักใจเขา โอเค ลุยต่อ โอ้ยไม่ถนัดบันได ขึ้นทางธรรมชาติดีกว่า เดี๋ยวต้องแปลภาษาก่อน ไม่รู้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า คุณอยู่ตรง C ไหนอะ C7 เหรอ หรือ C13 โอ้โห ให้ไปจนถึง C10 หรือตรงนี้เป็น B8 แป๊บนึงนะ งง ใช่ C13 ก็คือ B8 ตรงนี้ ที่เราอยู่ โอ้เส้นทางอะไรเนี่ย ไฟสกไกลเชียว ลงดีกว่า เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งไม่ทัน น่าจะประมาณนี้ก่อน ยอดเขานี้ ไปแล้วครับ ลงสิครับ รออะไร ไปต่อน่าจะอีกหลายกิโล นี่ต้องติดเบรก ติดเบรก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เจอกันข้างล่างเลย เดี๋ยวกำลังไปหมู่บ้านน้ำใส โหคนอย่างเยอะ โหอากาศใหญ่มาก ขอแบ่งมาผัดผักหน่อยได้ไหม ไปเดินไปหมู่บ้านน้ำใส มา วิธีแก้หนาวที่ถูกต้อง นี่ จัดไอติมอีก หนึ่งชุด อร่อย อารมณ์ตอนนี้เหมือนมาเที่ยวปายช่วงหน้าหนาวอะ คน เยอะมาก น่าจะไม่มีอะไรอ่ะ ตรงเนี้ย ข้ามไปดูทะเลสาบ เลยดีกว่า ไปละ ถึงทะเลสาบ Kawaguchiko แล้วนะครับ มีเป็ดน้อยด้วย เป็ดเพียบเลย โอ้ อากาศเย็นสบายดีมาก โอ้ บรรยากาศดีมาก น่าจะหนาวกว่า 8 องศาอยู่นะ ใบไม้สียังสวยอยู่เลย อันนี้เขามีกระเช้าให้บริการ ขึ้นไปดูวิวด้านบนนะครับ ตรงนู่นอยู่ไหนนะ นู่นกระเช้า ให้ขึ้นไปดูวิวด้านบน อันนี้คืออะไรอ่ะ รูปปั้นบรอนซ์เป็นชิ้นงานผลงานชิ้นเอก ชิ้นสุดท้ายของ กิตามุระ ไซโบะปรมาจารย์ด้าน ประติมากรรมของญี่ปุ่น ไซโบไปเยือนพื้นที่ ที่นี่นะครับ เมื่อเขามีอายุ 101 ปี และหลงใหลในทิวทัศน์โดยรอบของทะเลสาบลึกลับ และใช้เวลากว่า 2 ปีในการ สร้างนะครับ จึงสมบูรณ์ เปรียบเสมือนทะเลสาบคาวากุจิ เป็นสัญลักษณ์ของน้ำพุแห่งปัญญาชีวิตและความหวังความอุดมสมบูรณ์ของธัญพืช อีกในหนึ่งคือแหล่งกำเนิดของสำหรับ สิ่งมีชีวิตทุกอย่าง มีล่องเรือด้วยนะ